ครับ
ครับผม วันนี้ก็มาอยู่หน้าจอโทรศัพท์ของเฮียนะครับ
มาเราจะมาขอเปิดโปงกันบ้าง
ใช่ครับ
อ่ะท่านที่ท่านผู้ชมที่เข้ามาในดูดูใน YouTube หรือว่าจะแชร์ไปใน Facebook ก็แล้วแต่นะครับ หน้าจอที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นล้อ ที อาร์ ดี นะครับ ผมรับประกันเลยว่ารูปนี้ไป Copy เขามา แล้วสังเกตที่ผมชี้นะครับ หกพันห้าร้อย บาท แบบนี้เนี่ยผมบอกคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ห้ามโอนเงินโดยเด็ดขาด ถ้าราคาแบบนี้
ครับผม
ล้อ ที อาร์ ดี แท้ไม่มีราคาหลักพันนะครับ ท่านผู้ชมครับ
ใช่
ถ้าโอนไปผมกล้ารับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าท่านจะต้องถูกหลอก และไม่ได้สินค้าแน่นอน
โดนบิดว่างั้นเถอะ
นะครับไม่ใช่เฉพาะเจ้านี้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ เจ้านี้เนี่ยเขาใช้ชื่อคำว่า bad sometime never die จริงๆ sometime สะกดชื่อผิดด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูในโปรไฟล์ครับผม มันจะแปลงๆ คือมันจะมีอะไรที่แบบหลากหลาย แต่ว่ามันมีมอเตอร์ไซค์บ้างราคาพันหมื่นแปดล้อ บี บี เอส ราคา หกพัน บี บี เอส เจ็ดพัน เออ นี่คนนี้เขาชอบ หกพัน เจ็ดพัน เนาะ ทีอาร์
อืม
ดี หกพัน นะฮะ ทีสามเจ็ด
ที่
หกพัน โอ้มันคือมันราคาเดียว
ใช่ เรตเวต
เซลล์ราคาเดียวนะฮะ
เวตราคานี้
ล้ออะไรก็ หกพันห้าร้อย เนี่ย ไออย่างเงี้ยผิดปกตินะคุณลูกค้า ไม่ใช่เฉพาะเจ้านี้นะครับ ผมขออีกนะครับอ่าจริงๆอะผมรายงานหลอกลวงไปหลายเจ้า เดี๋ยวผมคิดอ่ะล้อ ที อาร์ ดี ห้า นะครับ พิมพ์เป็นขอบ สิบเจ็ด ด้วยแค่ขอบก็ผิดแล้วนะฮะ ราคาเหมือนเดิมครับ ราคา หกพัน
ใช่
นะครับ กดเข้าไปดูโปรไฟล์หน่อยครับผม โสดเพราะเหงา โสดเพราะเขาเหงาเพราะเธอนะครับ ดูชื่อนะครับ นะฮะ นะฮะเขาขายไปแต่ หกพัน นะครับ นะฮะ มาอีกทำนองเดียวกันเลยนะฮะ แบบนี้คุณลูกค้าโกง
ใช่ครับ
อย่าโอน
ถูกต้อง
โอนไปเสร็จแน่นอน
แล้วมาบอกว่าเรา พี่ผมโดนหลอกมาช่วยผมหน่อยนะ ไอ้งั้นเราช่วยไม่ได้นะครับ
ครับ นะครับ ผมช่วยไม่ได้จริงๆนะฮะ เอาอีกเจ้าหนึ่งอ่ะ ก็เหมือนเดิมอ๋ออีกเจ้านี้ทีดีเมื่อกี้คุยไปแล้ว อ่ะ อันนี้อันนี้ผมก็รายงานหลอกลวงไป อันนี้มันมันไม่มีแล้ว อ่ะ หรือว่าคุณอ๋องจะมีเสนออะไรอีก อ่ะ เชิญหน่อยสิ
ก็คือเจ้านี้ครับผม ตอนนี้โด่งดังกันในกลุ่มมากเลยนะครับ
อ่า ยางถอดป้ายแดง
ใช่ครับผม
รูปนี้นะครับ ไปก๊อปเขามา คือรูปทุกรูปไปก๊อปเขามาหมด
แต่ราคานะครับผม แม็กพร้อม
เล้าใจสุดๆอ่ะ
แม็กพร้อมยางป้ายแดงสี่พันห้า
ลองดู แม็กพร้อมยางป้ายแดง สี่พันห้าร้อย โอ้ my god ขนาดพวกผมยังซื้อไม่ได้เลย ท่านผู้ชม
ใช่
บอกกันตรงๆ
มีอีกครับ มีเยอะ มีเยอะ อีซูขอบสิบเจ็ดพร้อมยางป้ายแดง เจ็ดพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับผม
อ่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าไม่อยากโดนหลอกนะครับ โทรมาคุยกับเราก่อน
ใช่ครับ
นะครับผม นะฮะ ถึงแม้ราคาเราเนี่ยจะเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ แต่ท่านไม่ถูกหลอกแน่นอนนะครับ
ใช่
เป็นราคาที่สมเหตุสมผลก็หมายถึงว่าล้อเราเป็นของแท้ มีการรับประกันนะครับว่าล้อไม่แตกไม่ซ่อมนะครับผมนะฮะ ใช้งานได้จริง และราคาสมเหตุสมผลของโอนเสร็จแล้วของถึงมือท่านแน่นอน
ถูกต้อง
แบบเนี้ยโทรมาคุยกับเรานะครับ
ครับ
ไลน์มาคุยกับเราก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเจอท่านเจอราคาถูกๆแปลกๆแบบนี้ ท่านรำลึกไว้ได้เลยว่าอันนี้คือตัวปลอม
ใช่ครับ
คือโจรนะครับ
ขอบยี่สิบ วี เอ็กซ์ นี่ หมื่นสี่พันห้าร้อย พร้อมแบบพร้อมยางป้ายแดงนะครับ ไม่มีราคานี้นะครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย คุณเอาไปส่งพ่อค้าคนไหนก็ได้เขาก็รับแต่เขารับแพงกว่านี้
ใช่ ถูกต้อง
เขาไม่ได้รับราคานี้
ใช่
นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับท่านผู้ชม
มี มี มีอีกเยอะนะแจ๊สพร้อมยางป้ายแดง สี่พันห้าร้อย ไม่มีนะครับ แม็กเปล่าก็ล่อไปเยอะแล้วนะครับแจ๊ส
โอ้โห แจ๊สพร้อมล้อพร้อมยางป้ายแดง สี่พันห้าร้อย
รีโวขอบสิบแปดอย่างเงี้ยหมื่นสามพันห้าร้อย
นะ
แม็กพร้อมยางป้ายแดงไม่มีนะครับ
อย่างเงี้ยต้องระวัง
ยางเปล่าก็ล่อไปสองหมื่นเกือบสองหมื่น
โดนหลอกไปหลายคนแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้กันในกลุ่มก็กระนาวเลยนะครับตอนนี้
ครับไม่รู้ว่าคุณอ๋องมีอะไรจะเสริมอีกไหม
ไม่มีแล้วนะเออ
ก็อันนี้ก็คือเรามาให้ดูใน Facebook
ใช่
นะฮะ ก็เดี๋ยวโพสต์นี้เราจะขึ้น status ไว้ให้ว่าระวังเนาะ หรืออะไรประมาณนี้
ระวังอย่าซื้อ
นะครับ
ครับผม
นะฮะ อย่าลืมนะฮะ ฝากคลิปของเราไว้ด้วย ถ้าท่านต้องการสาระดีๆแบบนี้นะ และมีประโยชน์นะครับ
ใช่ครับ
กดติดตามหรือ subscribe ไว้นะครับผม
ครับ
เราจะค่อยๆมาเปิดโปงกันแล้วกันว่าอันไหนคือของแท้ อันไหนคือของไม่แท้
ใช่
นะครับ ไม่ใช่ล้อไม่แท้นะฮะ พ่อค้าที่ไม่ใช่พ่อค้าจริงๆนะฮะ
ครับผมสังเกตรูปพื้นหลังก็ได้คุณลูกค้า บางคนก๊อปรูปเป็นหลายๆเจ้ามาใช่ไหมครับ รูปพื้นหลังจะไม่เหมือนกัน
อ่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมติดต่อเรามาเนี่ยง่ายสุดเลย
ใช่
แท้แน่นอน เพราะขายมาสิบกว่าปีแล้ว
วิดีโอคอลก็ได้เราเห็นนะ
วิธีการดูดูได้ สองสาม วิธีครับคุณอ๋องครับ ผมคิดว่าหนึ่งนะฮะ ลองดูโปรไฟล์ลึกๆหน่อยนะครับ ของแท้เนี่ยจะจะต้องมีการขายที่ยาวนานพอสมควร
ใช่
นะฮะ จะต้องมีการขายที่ยาวนานพอสมควร คือคือควรจะขายเป็นปีอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขายเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ประการที่สองเนี่ยอาจจะเอาเบอร์โทรศัพท์เข้าไปใน Google หรือชื่อเข้าไปใน Google นะครับ บางทีก็จะมีรายงานมาเลยว่าเป็นโจรนะนะครับ เป็นคนหลอกลวงนะ
ใช่ครับ
นะครับ เราต้องใช้ Google ให้เป็นประโยชน์นะฮะ
ใช่ครับผม นี่อย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้ มิว เอ็กซ์ นะครับ ล้อพร้อมยางป้ายแดงนะครับ ราคา
หมื่นห้าพันห้าร้อย
หมื่นห้าพัน อย่างนี้นะฮะ ไออย่างเงี้ยนะฮะ ของไม่แท้ครับ ชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมอ่านนิดนึง เอ็น วาย ซี ซี นะฮะ ก็สะกดไม่ถูกแต่ว่าคล้ายๆกับไอคนเมื่อกี้เลยนะฮะ
ใช่ครับผม รูปมีรูปเดียว รูปจะรูปแตกๆนิดนึงนะครับ รูปมีรูปเดียว รูปอื่นไม่มีนะคุณลูกค้านี่มีแค่รูปเดียว
อืม อ๋อแต่บางทีรูปเดียวมันก็ดูไม่ได้นะ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วกันก็คือต้องเช็คใช้
ใช่
Google ให้เป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าถ้าติดต่อร้านเราอันนี้ชัวร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่งจริงนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะครับผม
นี่ครับ อันนี้ก็หมื่นสี่พันห้าร้อย
ถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว
นี่ครับผมแหม
อืม
ราคาโจรเกลื่อนนะครับ ช่วงนี้
เกลื่อนเลยเนาะ
หากินกันง่ายนะครับผม คนขายจริงๆก็ลำบากนิดนึง
ก็ต้อง ก็ต้องฝาก ฝากระมัดระวังครับผมนะฮะ
ครับ โอเคครับผม
ก็ มีอะไรเสริมอีกไหมหรือว่าประมาณนี้ก่อน
ก็ ก็ไม่มีครับ
เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปแล้วกันแต่ถ้ามีอะไรเด็ดๆ
ใช่ครับ แล้วก็หา
เดี๋ยวเราจะมาโพสต์ลง
หรือเราจะเล่นเราจะเล่น
เรื่อยๆ
TikTok กับ Story แล้วนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะโพสต์ลงเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็กดติดตามไว้ได้เป็นประโยชน์แน่นอนครับ
ครับ
คลิปนี้ก็สั้นๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ